สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มี 10 ข้อคิดจากหนังสือชีวิตที่ร่างเองโดยนิ้วกลม 1. ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแค่เป็นตัวเราเองก็พอแล้ว หนังสือเล่มนี้ช่วยย้ำเตือนว่าการวิ่งตาม ความสมบูรณ์แบบ อาจทำให้เราพลาดความสุขที่อยู่ตรงหน้า การยอมรับตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง 2. การตั้งคำถามคือจุดเริ่มต้นของการค้นพบ นิ้วกลมบอกว่าการถามคำถามกับตัวเองไม่ว่าจะเป็น ฉันต้องการอะไร หรือเป้าหมายของฉันคืออะไร จะช่วยให้เราเข้าใจทิศทางชีวิตชัดเจนขึ้น 3. เป้าหมายเล็กๆ มีความสำคัญไม่แพ้เป้าหมายใหญ่ บางครั้งการตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินไปอาจทำให้เราเครียด การให้ค่ากับเป้าหมายเล็กๆ ในทุกวันเป็นวิธีที่ทำให้เราเข้าใกล้ความสุข 4. ชีวิตคือการเดินทางไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง นิ้วกลมเปรียบชีวิตเหมือนการเดินทางที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและบทเรียนให้เราโฟกัสที่สิ่งรอบตัวระหว่างทางมากกว่าการจดจ่อที่ปลายทางอย่างเดียว 5. ความสุขไม่ได้ซับซ้อนแต่อยู่ที่ใจเรามอง หนังสือเล่มนี้สอนให้มองหาความสุขในเรื่องเล็กๆ รอบตัวเช่น การได้พักผ่อนการได้คุยกับคนที่รัก หรือแม้แต่การได้นั่งอ่านหนังสือดีๆ 6. การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าล้มเลิก บางครั้งเราอาจต้องปล่อยวางสิ่งที่ไม่สำคัญเพื่อสร้างพื้นที่ให้กับสิ่งที่มีค่ามากกว่า 7. ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นบทเรียนสำคัญ ทุกความล้มเหลวคือโอกาสที่เราจะเรียนรู้และเติบโตขึ้น ไม่ต้องกลัวที่จะผิดพลาดแต่จงกล้าที่จะเริ่มใหม่ 8. ความสัมพันธ์คือส่วนหนึ่งของการสร้างความสุข หนังสือพูดถึงความสำคัญของคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือคนรักที่มีบทบาทในการเติมเต็มชีวิตของเรา 9. การเติบโตไม่ได้วัดที่ความสำเร็จแต่วัดที่ความสุขที่เราได้สร้าง บทเรียนสำคัญคือชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่มีทุกอย่าง แต่คือชีวิตที่เราได้ใช้ในแบบที่เรารู้สึกพอใจ 10. การออกแบบชีวิตอยู่ในมือของเราเอง เราไม่จำเป็นต้องเดินตามแบบใคร แต่ควรออกแบบชีวิตให้เหมาะกับตัวเอง ใช้ความฝันและความต้องการของเราเป็นเข็มทิศ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับ 10 ข้อคิดจากหนังสือชีวิตที่ร่างเองโดยนิ้วกลม ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆ มานำเสนอตลอดๆเลย